มาแล้ว
สวัสดีค่ะนุ้งหนิงจากเพจฟอร์ดนุ้งหนิงนะคะเพจยอดขายรถฟอร์ดอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้งหนิงก็อยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ แล้วก็กำลังจะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะคะไปชมรถ สาม คันรวดๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำนะคะ เท่มากนะคะ แต่ละแบบเนี่ยก็แต่งแบบไม่เหมือนกันนะคะ มีสไตล์ทั้งหมดเลยนะคะ เริ่มจากคันสีขาวข้างหน้าก่อนเลย เดี๋ยวเราจะไปดูที่คันสีขาวก่อนนะคะ คันแรกนะคะ เรียกว่าเปิดเปิดเปิดโครงการเปิดโครงการนะคะ สีขาวสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วคันนี้เลยนะคะ คันนี้ค่ะเป็นสี่ประตูสีขาวนะคะ แต่ออกมาได้เท่มากๆค่ะซึ่งเขาก็คือรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองค่ะ หล่อจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส หรือ Sport นะ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ อ่าสปอร์ตอ่าโอเคโอเค คันนี้นะคะเป็นสี่ประตูรุ่นสปอร์ตนะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ โดยเลือกใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ สีดำตัดเฉดขาวแบบนี้นะคะ เท่มากๆเลยค่ะ พร้อมกับไฟ สาม จุดนะคะ แล้วก็ด้านบนเราเลือกใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ two-tone สองสีค่ะ เท่เลยนะคะ พร้อมกับโลโก้รูปตัวม้าค่ะ ชายด้านล่างค่ะ เป็นชุดแต่งนะคะ เข้าเซ็ตกันเลยค่ะ เป็นของ Amado นะคะ เรียกได้ว่าศิลปะแห่งเหล็กเลยนะคะ ใครที่ชอบแบบดีไซน์เยอะๆนะคะ ก็ต้องดูชุดแต่งแบบแนวนี้เลยนะคะ เลือกใส่เป็นซุ้มล้อ หก นิ้วทรงมีหมุดนะคะ แล้วก็อยู่คู่กันกับล้อแม็กขอบสิบแปด ค่ะ เป็นล้อลาย Fuel นะคะ รมสีเทาแบบนี้เลย แล้วก็รัดด้วยยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลย โดยใส่เป็นยางคูเปอร์ด้วยนะคะ เท่จัดเต็มนะคะ ด้านข้างก็โชว์บันไดนะคะ โรนินสวยๆเลยนะคะ จัดเต็มนะคะจากแบรนด์ Amado เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาดูที่ด้านท้ายนะคะ เป็น roll bar ค่ะของ Amado นะคะ เข้าเซ็ตกันเลยค่ะ กับกันชนด้านหน้านะคะ ใครที่ชอบแบบว่าศิลปะที่ไม่เหมือนใครนะคะ ก็ต้องดูแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหล่อดุดันลงตัวให้กับตัวรถคันนี้ค่ะ ด้านท้ายใส่เป็นแผ่นปิดท้ายฟอร์ดค่ะ background สีดำด้านแล้วก็ตัวฟอร์ดสีดำขอบขาวนะคะ รวมถึงกันชนท้ายเหล็กนะคะ ของ Amado เช่นเดียวกันค่ะ พร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ เราใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ คันนี้นะคะเป็น สี่ ประตูรุ่นสปอร์ต เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน สามารถแต่งแบบนี้ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็คันถัดมานะคะ นี่เลยมาดูที่สี่ประตูสีเทาบ้างนะคะ คันนี้ค่ะเลือกใส่เป็นกระจังหน้านะคะทรงแรปเตอร์สีดำขอบแดงนะคะ พร้อมกับกันชนหน้าเหล็กของ Outlander แบบนี้นะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็กันชนด้านหน้าเนี่ยเขาจะมาพร้อมกันกับกันแคลงนะคะ สวยแบบไปอีกแบบหนึ่งนะคะ มาดูที่ซุ้มล้อของเขาค่ะ ซุ้มล้อนะคะ เป็นทรงแบบคล้ายๆทรงแรปเตอร์นะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยจะแต่งทรงรถยกรถเพิ่ม สอง นิ้วนะคะ โดยเลือกใส่เป็นล้อแม็กขอบยี่สิบ ค่ะ สีดำแดงแบบนี้เลย แล้วก็รัดด้วยยาง oversize สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ปีกนกปรับองศาก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อลดปัญหาการกินหน้ายางที่สำคัญแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยค่ะ คันนี้นะคะคือสี่ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ รถน่าจะล็อกล็อกจริงๆด้วย ราคาตัวรถนะคะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้าง roll bar นะคะ เราใส่เป็นทรงของ Outlander แบบนี้เลยนะคะ เท่จัดเต็มนะคะ แล้วก็เสริมหล่อค่ะกับแผ่นปิดท้าย Ford นะคะ background สีดำด้านตัว Ford สีดำขอบแดงพร้อมกับตัว Ranger อะคริลิกนะคะ แล้วก็ชุดกันชนท้ายนะคะ เป็นทรงแบบแขนโอบแบบนี้เลยค่ะ คันถัดมานะคะ ดูดำแดงไปแล้วมาดูดำน้ำเงินบ้างนะคะดำน้ำเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ดำน้ำเงินแบบนี้นะคะ พร้อมกับสกู๊ปด้านบนเป็นทรงฟิตนะคะ พร้อมกับโลโก้รูปตัวม้านะคะ คลิปด้านข้างสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความหล่อแล้วก็เพิ่มมิติให้กับตัวรถนะคะ มาดูที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างเราเลือกใส่เป็นซุ้มล้อนะคะ สีน้ำเงินแบบนี้เลยอยู่คู่กันนะคะ กับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ สีดำเงานะคะ ปัดคลิปสีเงินแบบนี้ค่ะ แล้วก็รัดด้วยยาง oversize เปลี่ยนปีกนกปรับองศาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จัดแต่งทรงรถยกรถเพิ่ม สอง นิ้วนะคะ ด้านข้างเขาก็โดดเด่นค่ะ ด้วยลวดลายสติกเกอร์มาแบบว่าครบคันเลยนะคะ มาแบบจัดเต็มลวดลายเยอะมากๆ สวยนะคะ ดีไซน์ตามความต้องการของเราได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็ติ๊กเกอร์แบบเพียบเยอะเช่นเดียวกันดูดีนะคะ แล้วก็มีแผ่นปิดท้ายฟอร์ดใส่ให้ด้วยนะคะ สีดำขอบน้ำเงิน พร้อมกับตัว Ranger อะคริลิกนะคะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณลูกค้าจะชอบแบบเฉดไหนสีไหนนะคะ ก็สามารถแต่งแบบนี้ได้ทุกแบบทุกแนวเลยนะคะ ใครที่แบบชอบรถหล่อๆแบบนี้ก็โทรหานุ้งหนิงได้นะคะเดี๋ยวหนิงจะเดินพาไปชมภายในตัวโรงงาน เอ้ย ตัวโรงงาน พาไปชมในโรงงานของเราอีกนิดนึง
รีวิวสามคัน รีวิวภายในสี่นาทีสามคัน
ภายในสี่นาทีสามคันแล้วสามคันแล้วนะคะสามคันขอขอไอ้นี่ก่อนแป๊บนึงนะคะ ด้วยความระมัดระวังกันเหนียวกันเหนียวนะคะ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนเริ่มมืดครึ้มแล้วนะคะพี่ค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่นะคะน้องหนิงก็อยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะกำลังจะพาพี่ๆนะคะ ไปดูที่โรงแต่งรถของเรานะคะ เรียกได้ว่าเป็นเบื้องหลังของการเสริมหล่อให้กับรถนะคะ รถเดิมๆไม่ได้นะคะพี่ค่ะ เราต้องแต่งจัดเต็มนะคะ แต่งจัดเต็มนะคะ แต่ว่าถ้ารถเดิมๆเนี่ยก็หล่อหล่ออยู่แล้วนะคะ ตามความชอบของคุณลูกค้าเลย แต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบ up up เพิ่ม up เพิ่มนะคะ ใส่ของแต่งเพิ่มนะคะ ก็ ปรึกษาน้องหนิงได้นะคะ คันถัดมาที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นรถเอเวอเรสต์นะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ รุ่นสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ โดยเราเลือกใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์สีดำด้านแบบนี้พร้อมกับไฟ สาม จุดค่ะครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับชายด้านล่างค่ะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ จัดเต็มเลยสวยดูดีพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ล้อของเขานะคะ ก็เดี๋ยวล้อเปลี่ยนค่ะ อันนี้เป็นล้อเดิมโรงงานอยู่นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เดิมโรงงานค่ะ ถัดมานะคะที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นรถสีขาว ซึ่งสีขาวคันนี้เนี่ยเราเปลี่ยนล้อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ก้านวายสีดำเงาแบบนี้ค่ะ แล้วก็รัดด้วยยาง Toyota Open Country นะคะ เดี๋ยวรอแต่งเสร็จนะคะ ก็รับรองว่าหล่อแน่นอนค่ะ คันนี้อีกคันหนึ่งก็เป็นรุ่น Everest นะคะ Wildtrak ค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน รุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สไตล์เขาก็จะแบบว่าสีขาวมุกนะคะ แล้วก็ตัดเฉด wrap สติ๊กเกอร์สีดำด้านครึ่งคันด้านบนนะคะ คุณลูกค้าชอบแต่งแนวประมาณนี้นะคะ จะเป็น wrap สติ๊กเกอร์ดำด้านครึ่งคันก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีดำ wrap สีดำเงาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คันถัดมาก็เป็นรถสีเทาค่ะ ใช้ด้านล่างนะคะ เราใส่เป็นชุดแต่งเข้าเซ็ตกันเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นชุดสเกิร์ตนั่นเองนะคะ ซึ่งมีหลายแบรนด์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์วิกเตอร์นะคะ แบรนด์ของ เอ เค ซี แบบนี้ก็มีนะคะ ซึ่งสามารถสั่งทำสีได้นะคะ ซึ่งคันนี้เขา request นะคะว่าเอาสีเทาตัดกับเฉดสีดำเงานะคะ ก็จะออกมารูปแบบประมาณนี้นั่นเองค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ หก จุดเรา built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ดีดังเดิมเลยค่ะ ก็ใส่เป็นเปลี่ยนรองเท้าคู่ใหม่นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังนะคะ ก็นำภาพความประทับใจมาฝากพี่ๆนะคะ ยังมีรถอีกมากมายหลายคัน วันนี้นะคะ ก็พาชมทั้ง สี่ ประตูนะคะ แล้วก็เอเวอเรสต์นะคะ ซึ่งมีหลากหลายรุ่นหลากหลายโมเดล หนุ่งหนิงอยู่ที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อนยินดีที่จะให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ